รากมีกี่ประเภทครับ
มีสองประเภท ได้แก่รากแก้วและรากฝอย รากแก้วเป็นรากขนาดใหญ่ มักพบในต้นไม้ขนาดใหญ่ เช่น มะม่วง ขนุน และชมพู่ รากแก้วเป็นรากขนาดใหญ่ จึงยึดติดกับพื้นดินได้แน่น รากฝอยเป็นรากขนาดเล็ก มักพบในต้นไม้ขนาดเล็ก เช่น ต้นหญ้า และกล้วย และไผ่และข้าวค่ะ
รากมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
มีประโยชน์ นั่นก็คือสามารถนำมากินได้และนำมาเป็นยารักษาโรคได้ เช่น มันสำปะหลัง และกระชาย และหัวผักกาดและแครอทค่ะ ต้นไม้ที่มีรากฝอย จะช่วยป้องกันดินถล่มได้ค่ะ เช่น หญ้าแฝกค่ะ สวัสดีค่ะ